เมาฉ่ำยำบันเทิง เรียกว่าเวทีประกวดผู้ชายมีดราม่าฉ่ำไม่แพ้เวทีประกวดผู้หญิงเลยค่ะ ล่าสุดแฟนนางงามวิจารณ์ยับ ชุดประจำชาติตัวแทนประเทศไทย เวที มิสเตอร์ International สองพันยี่สิบสี่ บอกว่าตีโจทย์ไม่แตกยัดเยียดชายแท้ใส่ชุดไพรด์เสนอความเป็นไทยตรงไหน อุ๊ยแรงมาก กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องชุดประจำชาติสนั่นโลกโซเชียล ถึงความไม่เหมาะสม เมื่อเฟรมชุติพงศ์พุทธรักษ์เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปประกวดในเวที มิสเตอร์ International สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ที่โรงละครคาลิปโซเอเชียทีคในรอบ prelim โดยหนุ่มเฟรมได้ขึ้นโชว์ชุดประจำชาติ ได้ปรากฏตัวในชุดสูทสากลก่อนจะถอดเป็นชุดเดรสสีขาวสวมรองเท้าส้นสูง มีผ้าคลุมสีรุ้งที่มีการ present ถึงความหลากหลายและความเท่าเทียม สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก แต่หลังจากที่แฟนนางงามได้เห็นชุดที่เฟรมเลือกใส่ในรอบชุดประจำชาติ ก็เกิดดราม่าขึ้นทันที โดยในเพจฉันชอบดูนางงามได้โพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้ว่า ทีมงานคิดอะไรอยู่ถึงเอาชุดนี้มาให้น้องใส่ มันไม่ได้จริงๆ ชุดไม่ส่งคน ไม่เหมาะสมกับสรีระของน้องเลยสักนิด สงสารน้องเฟรมซึ่งทางด้านอาร์ตี้กูรูนางงามก็ได้โพสต์ถึงเรื่องนี้อย่างเผ็ดร้อนว่า นี่มันเวทีประกวดผู้ชายไม่ใช่เวทีเกย์ไม่ได้เข้ากับตัวผู้สวมใส่เลย เขาเป็นชายแท้มีแฟนเป็นผู้หญิง ดูแล้วมันไม่อิน มันตลก มีหลายวิธีที่จะนำเสนอ อยากใส่ใส่ไปงานไพรฟ์แต่นี่คือโชว์ชุดประจำชาติ ประจำชาติกี่โมง มาเรียกร้องอะไรตอนนี้ มันช่วยได้เยอะไหม ทั้งดีไซน์การตัดเย็บสีที่ใช้ ใช้คำว่าอุบาทได้เลย ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก อาทิเช่น สงสารผู้เข้าประกวดมันเหมือนนักแสดงตลก สรีระไม่เข้ากับชุด ความเป็นไทยอยู่ตรงไหนก่อน ถ้าพูดถึงเรื่องการเรียกร้องความเท่าเทียม เขายอมรับกันทั่วโลกไปนานแล้ว ที่สำคัญคนใส่เขามีแฟนเป็นผู้หญิง ทีมดีไซน์คิดแล้วใช่ไหม ชุดสื่อถึง แอล จี บี ที สามารถสื่อออกมาให้สวยได้มากกว่าชุด ไม่จำเป็นต้องเป็นชุดผู้หญิง เห็นแล้วยังตกใจ ยอมรับนับถือใจในตัวน้องที่ยอมใส่ออกมานี่เวทีชายแท้ไม่ใช่เวทีเกย์เวิลด์ คนละคอนเซปต์ ต่างชาติไม่มีใครแต่งชุดสัญลักษณ์ไพรด์สีรุ้ง รู้สึกอายแทน ต่อมาทางด้านคุณต้า เอ็น ดี เอ็ม ไอ Thailand ได้ออกมาโพสต์ปกป้องเฟรมถึงประเด็นดราม่าเรื่องชุดว่า เป็นผู้ชายที่คิดและกล้าจะทำเพื่อสื่อสารเรื่อง แอล จี บี ที คิว ที่กำลังจะเกิดขึ้นในไทย ด้วยความภาคภูมิใจ โดยไม่มีกระเทยหรือเกย์คนไหนบังคับ รู้ทั้งรู้ว่ามีแรงปะทะจากคำด่าที่ต้องเกิดขึ้นแน่นอน คุณคิดว่าเขาสุดแค่ไหน อย่างไรก็ตามแม้จะเกิดดราม่าจวกเรื่องชุด แต่เฟรมชุติพงศ์ผู้เข้าประกวดที่เป็นคนใส่ชุดนี้ก็ได้เปิดใจว่าตนเป็นคนตัดสินใจเลือกชุดนี้เอง เพราะว่าภูมิใจที่คนไทยจะได้เริ่มใช้กฎหมายสมรสเท่าเทียมในเดือนมกราคมปีหน้าถามว่าทำไมถึงเลือกชุดนี้ เพราะว่าอยากจะนำเสนอความเท่าเทียมให้โลกรู้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ทำได้ หลังจากต่อสู้มาเป็นสิบสิบปี ถึงมีกระแสตีกลับก็พร้อมยอมรับเตรียมใจไว้แล้ว ไม่มีผู้ชายคนไหนที่จะมาทำแบบนี้ เพราะตนรู้ว่าทำไปทำไม ทำเพื่อใคร อยากสื่อสารแทนกลุ่มคน แอล จี บี ที คิว ว่าพวกเขาทำได้แล้วก็เท่านั้นเอง เพียงแค่รอบ prelim ก็มีกระแสดราม่าเรื่องชุดซะแล้วค่ะ แต่อย่างไรก็ตามแฟนนางงามหลายคนก็ยังคงเอาใจช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนุ่มเฟรมที่เป็นตัวแทนประเทศไทย คว้ามงเวทีมิสเตอร์อินเตอร์เนชั่นแนลมาให้ได้นะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ